เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
หนุ่มเมาขี่ ฮอนด้า MSX ชนท้ายกระบะ รถจักรยานพังยับ ตนเองบาดเจ็บขาหัก ฝนตกถนนลื่น รถยนต์ตกถนนขณะแซง โชคดีคนขับเป็นหญิงสาวไม่ได้รับบาดเจ็บ พบซากโลมาอิรวดียาวกว่า 2 เมตร เกยตื้นหน้าหาดสุวรรณเกลียวทองเป็นตัวที่ 15 จังหวัดตราดจัดโครงการปฏิบัติธรรมมาฆบูชา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มเมาขี่ ฮอนด้า MSX ชนท้ายกระบะขณะชะลอเตรียมจอด รถจักรยานยนต์พังยับ ตัวเองบาดเจ็บขาหัก เวลา 23 นาฬิกาวันที่ 1 มีนาคม 2558 ร้อยตำรวจโทพิชิตสายกระสุน ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่า มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์กระบะ ซึ่งมีผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุ1ราย จึงออกไปทำการตรวจสอบพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้น นายวินถิ่นฐานอายุ 24 ปี ที่บาดเจ็บบริเวณใบหน้าและขาซ้ายหัก ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่รถของนายวินนั้นเป็นยี่ห้อ Honda MSX สีแดงหมายเลขทะเบียน ป้ายแดง 16-130 สภ.เมืองตราด ด้านหน้าพังยับ และล้มอยู่ใกล้กับผู้บาดเจ็บ ใกล้กันพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ชชิง 4830 ตราด ที่ขี่โดยนายธนชัยปานทองสิริอายุ 26 ปี ซึ่งถูกชนท้ายด้านขวาไฟท้ายเกือบแตกจอดอยู่ นายธนชัยกล่าวว่าได้ขับรถยนต์มาจากน้ำเชี่ยว พร้อมลูกชายและญาติ และขณะขับรถยนต์มานั้นพบนายวิน ขับรถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางเดียวกัน และได้แซงขึ้นมาทางตรงบริเวณวัดไซทอง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้ชะลอรถเพื่อจะจอดที่ร้านค้าปรากฏว่านายวินขี่รถจักรยานยนต์เข้าที่ด้านท้ายอย่างแรงจนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสอบสวนทั้งสองคนอีกครั้ง โดยเฉพาะนายวินที่คาดว่าน่าจะอยู่ในอาการมึนเมา เพราะพูดจาวกวนและมีอาการมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รถยนต์ร้านอาหารกุ้งชื่อดังตกถนนขณะแซง โชคดีคนขับเป็นหญิงสาวไม่ได้รับบาดเจ็บคาดเกิดจากฝนตกถนนลื่น เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 2 มีนาคม 2558 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานจากนางมรศรีภูลเกษม อดีตข้าราชการครูว่ามีรถยนต์ประสบเหตุที่บริเวณหน้าบ้านตนเอง ถนนสายแหลมงอบอ่าวใหญ่ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งแล้วอาสาสมัครในพื้นที่ได้เข้าตรวจสอบ พบรถยนต์พลิกตะแคงอยู่ในร่องน้ำ เป็นรถยนต์บริการของผู้ผลิตอาหารกุ้ง ท็อปมิก สภาพรถได้รับความเสียหายด้านหน้ากระจกแตก และด้านข้างที่ตะแคงอยู่ ส่วนผู้ขับขี่เป็นหญิงสาวอายุประมาณ 30-35 ปี ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ซึ่งชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวออกมาจากรถและอยู่ในอาการตกใจ โดยหญิงสาวขอไม่เปิดเผยชื่อ เนื่องจากเกรงว่าทางบ้านจะรับรู้ข่าว และจะเป็นห่วง รวมถึงบอกว่าได้ขับรถยนต์มาจากกรุงเทพ และพักค้างคืนในตัวเมืองตราด พอวันรุ่งขึ้นได้ขับรถออกมาเพื่อพบลูกค้าที่บ่อกุ้ง แต่ขณะขับรถยนต์มาและกำลังแซงปรากฏว่ารถได้สลับตกลงข้างทาง นอกจากนี้ในช่วงเช้าของวันเดียวกันที่บริเวณหน้าสวนสวรรค์ตะวันออก บ้านดงกลาง ถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองตราด ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกพ่วง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาสมิงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งสองเหตุนั้น คาดว่าเกิดจากฝนตกถนนลื่น เนื่องจากตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้า มีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดหลายแห่ง พบซากโลมาอิราวดียาวกว่า 2 เมตร เกยตื้นหน้าหาดสุวรรณเกลียวทองหรือหาดมุกเมฆ จังหวัดตราด พบเป็นตัวที่ 15 ในรอบปี 2558 ของอ่าวตราด เวลา 16 นาฬิกาวันที่ 2 มีนาคม 2558 บริเวณหาดสุวรรณเกลียวทองหรือหาดมุกเมฆ ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก ตำบลแม่รูด ได้รับแจ้งจากนายสมนึกหงวิเศษ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด ว่าพบซากโลมาเกยตื้นบริเวณชายหาด จึงประสานศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออก นำโดยนางสาวชลาทิพย์ จันชมพู นักวิชาการประมงและนายสัตวแพทย์กุมเมธชุ่มชาติ ร่วมทำการเก็บพิสูจน์ซาก ตรวจสอบว่าเป็นโลมาอิราวดี ความยาว 210 เซนติเมตร สภาพเน่าเละ คาดว่าเสียชีวิตประมาณ 1 เดือน ไม่สามารถระบุเพศได้ คาดว่าอายุประมาณ 10-20 ปี จึงได้ทำการเก็บตัวอย่างผิวหนังและผ่าพิสูจน์ ซึ่งพบอาหารประเภทปลาและชิ้นส่วนของหมึกในกระเพาะอาหาร อวัยวะภายในอื่นเน่า ไม่สามารถตรวจสอบได้ นายกฤตภาสศรีแสงกระจรประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลแม่รูดกล่าวว่า โลมาอิราวดีตัวนี้เป็นตัวที่ 15 ที่ตายในอ่าวทะเลตราด นับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2558 ที่ผ่านมา ซึ่งน่าเสียดายว่าที่เราไม่สามารถหยุดยั้งการตายของโลมาในอ่าวตราดได้ในห่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา
บขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2558 นายณรงค์ ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเผยว่าวันมาฆบูชา หรือวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือการประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ต่อหน้าพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายโดยในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่หากวันเพ็ญเดือน 3 ถ้าปีใดมีเดือน 8 2 หนเลื่อนเป็นเดือน 4 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 4 มีนาคม ดังนั้นเพื่อเป็นการร่วมเผยแพร่กิจกรรมพระพุทธศาสนาในวันและเวลาดังกล่าว จังหวัดตราดจึงร่วมกับวัดต่างๆทั่วทุกวัดในเขตอำเภอเมืองตราด มีศูนย์กลางการจัดกิจกรรมอยู่ที่วัดคีรีวิหาร พระอารามหลวง ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ซึ่งจะมีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระทหาร และกิจกรรมรักษาอุโบสถศีล ปฏิบัติธรรม ส่วนในช่วงค่ำตั้งแต่เวลา 18:50 น.เป็นต้นไป เป็นการประกอบพิธีเวียนเทียน ดังนั้นทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันดังกล่าวด้วยความพร้อมเพรียงกัน จังหวัดตราดเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2558 นายณรงค์ ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเผยว่าวันมาฆบูชา หรือวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือการประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ต่อหน้าพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย โดยในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่หากวันเพ็ญเดือน 3 ถ้าปีใดมีเดือน 8 2 หนเลื่อนเป็นเดือน 4 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 4 มีนาคม ดังนั้นเพื่อเป็นการร่วมเผยแพร่กิจกรรมพระพุทธศาสนาในวันและเวลาดังกล่าว จังหวัดตราดจึงร่วมกับวัดต่างๆ ทั่วทุกวัดในเขตอำเภอเมืองตราด มีศูนย์กลางการจัดกิจกรรมอยู่ที่วัดคีรีวิหาร พระอารามหลวง ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ซึ่งจะมีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระทหาร และกิจกรรมรักษาอุโบสถศีล ปฏิบัติธรรม ส่วนในช่วงค่ำตั้งแต่เวลา 18:50 น.เป็นต้นไป เป็นการประกอบพิธีเวียนเทียน ดังนั้นทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันดังกล่าวด้วยความพร้อมเพรียงกัน จังหวัดตราดมอบรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตและเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 2 มีนาคม 2558 ที่ศาลากลางจังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา นายภคพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานฝ่ายประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 6 นายแพทย์วสิทธิ์ตั้งนภากร อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก นายแพทย์ภาสกรสิริยพันธ์ สาธารณสุขนิเทศ นายแพทย์ธำรง สมบุญตานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดและคณะผู้บริหาร ทำพิธีส่งมอบรถพยาบาลฉุกเฉิน โดยมอบกุญแจตัวอย่างและเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 5 เครื่อง ให้กับประเทศกัมพูชา โดยมีนายบุญเลิศพรามเกษร ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง เป็นประธานฝ่ายประเทศกัมพูชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง นายพัฒทูล พรามเกษร นายแพทย์โตมัง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเกาะกง และผู้บริหารร่วม สำหรับการมอบรถในครั้งนี้เป็นโครงการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมสถานีอนามัยอันดองตึก จังหวัดเกาะกงราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งนายแพทย์ภาสกรกล่าวว่าเราทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ในเรื่องของความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างไทยกัมพูชา หรือด้านตราดเกาะกง เรื่องการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซม สถานีอนามัยอันตองตึก จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา โครงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกัมพูชา ในการตอบโต้โรคระบาดชายแดน โครงการความร่วมมือของประเทศในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ในการเฝ้าระวังโรคติดต่อชายแดนระหว่างตราดเกาะกง และจนถึงปัจจุบันดำเนินโครงการ มาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งได้พัฒนาปรับปรุงสถานีอันตองดึก ด้วยการมอบรถพยาบาลฉุกเฉินและเครื่องคอมพิวเตอร์ สร้างโรงจอดรถ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าอาคารหลังคา พร้อมสายเมน ระบบส่งน้ำแบบถังสูงขนาด 12 ลูกบาศก์เมตร พร้อมเดินท่อประปา สร้างถนนคสล.ยาว 85 เมตร กว้าง 4 เมตร ติดตั้งพัดลมเพดานมุงลวดและการส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำบาดาล โดยในครั้งนี้ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากกรมเอเชียตะวันออก
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052